อันนี้ก็ผ้าคีริ้ว อันนี้ก็กองขยะ กองขยะกับผ้าคีริ้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เช้าวันรวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียังเป็นทางการนะคะ สวัสดีตอนกลางวันหิวข้าวเมื่อเช้าไปใส่บาตรปล่อยปลามาเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ แล้วก็กลับมานอนต่อ <laughs> นอนต่อแล้วก็ตื่นมาพี่ฝนมาเอาเต่าตัวใหญ่ไปปล่อยที่ สถานที่ธรรมทานแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่ ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ เต่าตัวใหญ่มากนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองทุกคน
แม่ แม่มันยังมีเต่าตัวใหญ่กว่านี้อีกนะแม่
เงียบ อืมเวลาแม่ไลฟ์ไลฟ์อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งแทรกพึ่งแซงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เสื้อตัวเนี้ย เสื้อตัวเนี้ย ใส่ไม่ได้นะคะ ตอนแรกอะเนี่ยซื้อ ซื้อก่อนมีลูกนะคะ เออ แล้วพอมีลูกอะก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงมีลูกแล้วอะมันจะมีพุง เออ มันจะพุงปิ้นพุงหนา ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงกีตาร์ไหมที่บ้านเปิดคอนเสิร์ตกันนะคะทุกคน <laughs> เสื้อตัวนี้เป็นอะไรที่ว่า ซื้อมานานมาก ซื้อมาก่อนมีลูก ซื้อตั้งแต่เป็นวัยรุ่นน่ะ เออ ซื้อตั้งแต่เป็นสมัยสาวๆนะคะ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นก่อนมีลูกนะ เราก็กะว่าเออเราจะใส่แบบไปไปเที่ยวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วพอซื้อมาก็แต่งงาน แต่งงานแล้วก็มีลูก พอมีลูกเสร็จเราก็ใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้
แต่พอกินโบต้าพีเราใส่ได้
เพราะว่า เพราะว่า
ใช่ไหม
พุงมันป่อง มันมีห่วงยางตรงนี้ค่ะทุกคน เราก็ไม่กล้าใส่ แล้วก็อายเขา แล้วก็มีลูกด้วยเนาะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็แบบ เออ เรา เราก็อายไง เราก็อายเพราะว่าเราอ่ะมีลูก เราก็ เอ้ย เดี๋ยวเขาจะว่า เอ้ย เรามามีลูกแล้วทำไมเราแต่งตัวโป๊นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราไม่มั่นใจ คนมีลูกจะไม่มั่นใจ เพราะว่าจะมีห่วงยางตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พุงออกใส่อะไรมันก็ปิ้นไปหมดเนาะ มันจะไม่มีเอวเว้าเอวโค้งเลยทุกคน มันจะเป็นเหมือน งูเหลือมกินแหนมอ่ะ <laughs> หิวข้าวนะคะ แล้ว แล้วเชื่อไหมว่าตั้งแต่ปุ้ยเจอโบต้าพีอ่ะ ตั้งแต่ปุ้ยเจอโบต้าพีอ่ะ หุ่นดีขึ้นมาก ปุ้ยกล้าที่จะใส่เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ อย่าง เนี่ย อย่างเนี้ย ปกติปุ้ยก็ไม่กล้าใส่นะ ปกติก็ไม่กล้าใส่นะคะเนี่ย ลูกลูกตัวป่วน ลูกตัวป่วนนะคะ ตัวเนี้ยจะช่วยน้องคะ น้องจะมาช่วยป่วนค่ะ แม่บอกว่าแม่เวลาแม่ไลฟ์สดอย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งกวนค่ะ แต่น้องน้องฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะน้องไม่ใช่คนไทย น้องเป็นไหม
แล้วแกเป็นคนไทย
ถ้าน้องถ้าน้องเป็นคนไทยน้องก็ต้องฟังรู้เรื่อง
แล้วแกไม่ใช่คนเกาหลีแล้วแกเป็นคนไทย
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นคนไทยน้องต้องฟังไม่รู้เรื่อง เอ๊ะทำไมเรามาชงอะไรให้ทุกคนดูนะคะ คู่นี้ลดพุงนะคะ ลดพุงได้จริง นะเมื่อคืนนะปุ้ยกินไส้กรอกเยอะมาก เอาแกนไส้กรอกป้าเก๋ให้มาเยอะปะ
อืมเยอะ
ป้าเก๋ให้ไส้กรอกมาเยอะมากทุกคนแล้วปุ้ยก็กินน่ะ เออ กินคนเดียวด้วยเพราะว่าที่บ้านไม่มีใครไม่มีใครกินไส้กรอกอีสาน
ใช่
เขาเรียกว่าไส้กรอกอีสานแล้วมันก็มันเยอะมากเราก็ต้องกินด้วยความเกรงใจใช่
ก็เปรี้ยวอ่ะ
ด้วยความเกรงใจนะคะ เห็นไหมว่าปุ้ยอ่ะปุ้ยกินนะคะ ไม่ใช่ไม่กิน แต่ด้วยความที่ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆอ่ะตัวช่วยดีๆอ่ะตัวเนี้ยเชื่อไหมว่า ทำให้ตื่นมาก็หุ่นอย่างนี้ได้เห็นปะเห็นปะเห็นปะขนาดปุ้ยกินก่อนนอนนะ แล้วเมื่อคืนปุ้ยไม่ได้กินกาแฟ ไม่ได้กินกาแฟคุมหิว ไม่ได้กินกาแฟ เอล เอส ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหมว่าหุ่นลีนมากๆ หุ่นลีนมากๆ คือปุ้ยกินมาตั้งแต่กรกฎากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาห้าเดือนนะ เพราะว่ายังไม่นับมกรานะ ปุ้ยกินมาห้าเดือนได้หุ่นขนาดเนี้ย เอาไหมคะทุกคน เอาไหม แค่แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาท ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กินแล้วหุ่นอย่างเงี้ย เนี่ย ผู้ชายก็ทานได้นะคะทุกคน ผู้ชายทานได้นะคะผู้ชายอยากมี
ปลาไม่ ปลาไม่กิน ใช่
แม่บอกว่าเวลาแม่อย่าเพิ่งแทรก ถ้าหมดแล้วเอาไปทิ้งขยะค่ะ เทน้ำทิ้งก่อนค่ะ เอาขยะไปทิ้งค่ะ
ไม่แล้วแกยังไม่หมด
อ่ะถ้าถ้ายังไม่หมดนะคะ อย่าเพิ่งแทรกแม่ค่ะ แม่ขอคุยกับเพื่อนก่อนนะคะ นะคะทุกคนเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาททานได้ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แต่อย่างอื่นเนี่ยวันนี้น้องออร์แกนยังทานไม่ได้ เพราะว่าน้องออร์แกนทานข้าวไปแล้ว ถ้าใครทานหลังอาหารนะ สมมติว่าเราทานอาหารปุ๊บ แล้วเราทานวอเตอร์พีไปสามแคปปั๊บ เราจะทำให้เราอ้วนนะคะ นอกจากเราอ้วนแล้วเอ่อ คือใครที่อยากเพิ่มความอ้วนน่ะ ตัวนี้ช่วยได้นะ แต่เราต้องทานหลังอาหารนะคะ แต่ถ้าอยากผอม ถ้าอยากผอมอยากคุมอาหารให้มันลีน หุ่นลีนลีนแบบนี้ทุกคนนะคะ อยากให้หุ่นลีนแบบนี้นะคะ คุณกินก่อนอาหารหรือกินก่อนออกกำลังกายนะคะ วันละสองแคปสามแคปอะไรกินไปเลยนะคะ เชื่อไหมว่า อืม คือคือมันไม่ยากอ่ะมันง่ายสุดแล้วนะคะการลดหุ่นของโบต้าพีอ่ะง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่คุณฉีกชงดื่มนะคุณแกะซองใส่ปากคุณออกกำลังกายนะคะคุณมีวินัยคุณมีระเบียบในการออกกำลังกายเนาะนะคะถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่จะลดความอ้วนไว้อะคุณควรมีวินัยในการออกกำลังกายนะคะถึงคุณจะควบคุมอาหารไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะให้คุณมีวินัยในการออกกำลังกายก่อน ให้คุณมีวินัยในการออกกำลังกายซึ่งถ้าคุณมีตัวช่วยในการออกกำลังกายอ่ะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณอ่ะ ดีขึ้นเนี่ยอย่างปุ้ยอ่ะคนมีลูกแล้วระบบเผาผลาญมันจะ มันจะถูกทำลายไปอ่ะแล้วแบบหุ่นลีนมากๆเป็นอะไรที่แบบว่า perfect อ่ะชอบมากได้ตื่นมาหน้าท้องเบลล่า ชอบไหมคะทุกคนมันเป็นหุ่นในฝันของสาวๆเลยที่ตื่นมาแล้วหน้าท้องแบนล่าอ่ะเราไม่ต้องไปแบบ ออกแรงเยอะนะคะอันนี้คือผลลัพธ์ของการออกกำลังกายห้าเดือนออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะไม่มีวินัยตัวปุ้ยไม่มีวินัยนะสำหรับใครที่มีวินัยแล้วออกทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นห้าเดือนเขาจะได้หุ่นแบบเป็นร่องมานะคะเป็นร่องมาอันนี้ปุ้ยไม่ได้คาแมวนะไม่ได้คาแมวนะถ้าคาแมวจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือคาแมวนะ อันนี้ ไม่ได้คาแมว ไม่คาแมวนะคะรุ่นนี้ไม่คาแมวแล้วนะคะรุ่นห้าเดือนไม่คาแมวแล้วนะคะแขนก็เล็กลงเห็นไหมทุกคนเพราะว่าปุ้ยออกกำลังกายออกกำลังกายปุ้ยจะแชร์หน้าหน้าเฟซนะเดี๋ยวปุ้ยแชร์หน้าเฟซนะคะว่า อ่าซีรีส์ลดหุ่นสิบสี่วันนะคะ ท่าง่ายมากท่าง่ายมากท่าไม่ยากเลยนะคะท่าง่ายมากๆแล้วก็ทุกคนทำตามได้ที่บ้านไม่ต้องไปเข้ายิมนะ นะคะทุกคนเราต้องมีความฝันต้องมีจุดมุ่งหมายต้องมีเป้าหมายในร่างกายเรานะคะถ้าเราอยากหุ่นดีอ่ะเราได้แต่มองคนหุ่นดี โอ้ยอยากหุ่นดีเฮ้ยอยากหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ลงมือทำอ่ะมันก็หุ่นไม่ดีนะคะทุกคนเราต้องเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายหาตัวช่วยดีๆคุมอาหารนะคะคุมอาหารเราก็กินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ให้ร่างกายใครที่ทานมังสวิรัตินะทานผักทานผลไม้ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์นะโปรตีนโบต้าพีของเราอะช่วยได้นะคะช่วยช่วยเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ ทำให้ ร่างกายอะเติมเต็ม นะคะเติมเต็มส่วนที่สึกหรอร่างกายเราระบบขับถ่ายดีมากนะคะใครที่ท้องอืดท้องเฟ้ออะนะคะใครที่ว่าไม่ค่อยถ่ายห้าวันเจ็ดวันอะ โบต้าพีนะคะสามารถเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ปุ้ยเป็นมาแล้วนะแม่ปุ้ยไม่ถ่ายจนเป็นริดสีดวงทวารหนักนะคะ แม่ปุ้ยเป็นคนธาตุหนัก ไม่ถ่ายจนเป็นริดสีดวงทวารหนักแม่ปุ้ยเป็นริดสีดวงทวารหนักมาสิบกว่าปีนะทุกคนเกือบยี่สิบปีอะแล้วมาเจอโบตาพีสี่เดือนค่ะ เจอโบตาพีสี่เดือนคุณแม่ไม่ไม่ร้องปวดไอ้นี่แล้วนะ คุณแม่ไม่ร้องปวดอ่า อะไรนะริดสีดวงทวารหนักนะจะเหยียบลูกเนี่ยลูกลูกอยู่ตรงนี้ลูกนอนอยู่ตรงนี้จะเหยียบลูกแล้วนะคะ ลูกสาวก็เปิดเข้าเปิดออกนะคะจะผ่านกล้อง นะคะกินให้หมดค่ะลูก
จ้ะ
น้องเล่นผ้าคีริ้วทำไม
ฮะ
น้องเล่นผ้าคีริ้วนะคะขออภัยในความเดินไปเดินมาเพราะว่าพี่กีตาร์เบาเสียงเลยค่ะนะคะเพราะว่าต้องไลฟ์ในห้องไลฟ์ข้างนอกไม่ได้เลยนะคะมหาดไทยเปิดคอนเสิร์ตอยู่หน้าบ้านนะคะก็จะเสียงดังเราถ้าเราไลฟ์ข้างนอกอ่ะเสียงมันก็จะดังเพราะว่าเขา เขาใช้อะไรนะเขาลองเอฟเฟกต์นะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเรามีเอ่อเรามีเรามีลูกสองแล้วนะคะคุณแม่ลูกสองสามสิบบวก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  <laughs> เราจะสี่สิบแล้วนะคุณแม่ลูกสองกลับมาหุ่นดีได้นะคะใครอยากมีหุ่นดีนะคะหรือใครช่วงนี้ที่กำลังจะแต่งงานแล้ว อยากลดหุ่นอยากเข้าคอร์สเจ้าสาวแบบปลอดภัยนะคะอ๋อเชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่าว่าโบต้าพีอ่ะโบต้าพีเอ่อคอลลาเจนเอยโกซีเอยแม้กระทั่งแค่โปรตีนของเราเฉยๆอ่ะก็ทำให้ผิวเราออร่าได้ทุกคนออร่าใสคือแบบ คือ เป็นออร่าเจ้าสาวได้เลยออร่าแบบ อะไรนะเจ้าสัวเจ้าสาวได้เลยผิวดีมากนะคะ
เจ้าสัว
ผิวดีมากแล้วก็หุ่นดีมากเนี่ยนะคะใครอยากมีโมเมนต์ว่าหุยใกล้งานแต่งแล้วแล้วเราไปเอาชุดเจ้าสาวเข้าแล้วเราจะเป็น จะเป็นอะไรที่ว่าเจ้าสาวที่สวยที่สุดนะคะวันงานเจ้าสาวต้องสวยสุดอยู่แล้วแหละแต่ว่า เออคือยังไงล่ะเพราะว่าวันงานอะเราจะไม่ค่อยได้กินอะไรใช่ไหมถ้าสมมติว่าเรามีงานอ่ารดน้ำสังเช้าเราก็ต้องตื่นคือปุ้ยมีรดรดน้ำสังเช้าใช่ไหมตื่นตั้งตีสองตีสามอะไปแต่งหน้าแล้วก็มาถึงงานอาขันหมากมากี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยเนาะแล้วต่อเย็นอะ ต่อแต่งหน้าเย็นอีกอะคือวันนั้นอะเราก็ไม่ได้นอนใช่ไหมทั้งเพลียทั้งไม่ได้นอนข้าวก็กินไม่อิ่มไม่เต็มหรอกเพราะว่ามัวแต่รับแขกอะคุยกับเพื่อนมีความสุขเพื่อนก็เข้ามาแบบ คุยให้ความสุขให้อวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะเราแล้ววันนั้นนะถ้าเราอัดโปรตีนไปนะคุณอยู่ได้ยันอีกวันนึงเลยนะคะเพราะว่าพลังเหลือล้นพลังง่ายมากพลังดีมากๆเนี่ย นอกจากยังทำให้คุณหุ่นสวยนะยังทำให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่ปวดเข่าด้วยนะผมยาวผมอะไม่แตกปลายด้วยทุกคนแล้วก็ผมขึ้นเยอะมากปุ้ยต้องมัดแล้วอะเพราะว่า มันเยอะอะมันหนานะคะถ้าปล่อยแล้วมันจะรำคาญผมยาวอะคือปุ้ยปล่อยไม่ได้ไงคือปุ้ยเป็นคนรำคาญผมถ้าผมยาวเลยมัดมัดขมวดขมวดเอานะคะแล้วก็ผมไม่ร่วงนะทุกคนผมไม่ร่วงด้วยดีมากๆนะคะใครที่มีลูกอะลูกจะ ผมจะร่วงจะบางใช่ไหมคะใช่ไหมใครที่มีลูกอะแล้วลูกจำหน้าได้ผมจะร่วงเป็นแบบเป็นกำๆมาเวลาสระผมอะนะคะทุกคน <laughs> เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วไปกินโบต้าพีพัดไปนะคะ ลืมเอาน้ำมาเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้น้ำใคร
น้ำใครไม่รู้
น้ำถ้าน้ำในห้องนี้กินได้ จะเหลือเศษจะเหลือเศษอ่าเอนไซม์นะคะเอนไซม์ทานได้เป็นธัญพืชเป็นอ่าลูกเดือยนะคะลูกเดือยนะคะที่บดพร้อมดื่มมาแล้วนะคะแล้วก็ข้าวกล้อง บดมาพร้อมดื่มนะคะเพราะว่าเราเราคือวันหนึ่งอ่ะปุ้ยอ่ะตัวปุ้ยอ่ะก็ไม่ได้ไปกินอาหารครบห้าหมู่ไม่ได้ไปกินอ่าปลาทะเลน้ำลึกนะคะไม่ได้ไปกินผลไม้สีแดงอ่ะไม่ได้กินอกไก่อย่างเงี้ยอ่าปุ้ยไม่ค่อยชอบกินหมูกินไก่ไงคือ สงสาร <laughs> โอ้โห ลูกกินดังซวบซวบ นะคะ คือเหมาะมากๆเลยเหมาะมากๆกับการที่เราอะนะคะมีตัวช่วยดีๆให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นไมเกรนปุ้ยเป็นไมเกรนนะคะทุกคนเป็นไมเกรนเนื่องจากอะไรอากาศร้อนมากๆขึ้นและขึ้นหัวและจ้องคอมมากๆจะปวดตานะคะซึ่งปุ้ยเป็นมาก่อนก่อนที่จะมาเจอตัวเนี้ยแล้วปุ้ยแล้วปุ้ยกินตัวเนี้ยเชื่อไหมว่ามันหายอะมันหายอาการปวดตาจากการจ้องคอมนานๆเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับคอมเนาะอ่าทุกคือสมัยนี้แหละทุกๆออฟฟิศแหละที่ว่าจะทำงานกับคอมงานราชการงานอะไรทั้งสิ้นนะก็อยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะอยู่กับตัวหนังสือเราก็ใช้สายตาแม้กระทั่งเราตอบลูกค้าออนไลน์อ่ะเราเป็นแม่ค้าออนไลน์เราตอบลูกค้าเราก็ใช้สายตาที่ว่า เอ่อมองจอแล้วหน้าจอสีฟ้ามันก็ทำลายจอประสาทตาเราใช่ไหมคะพี่ดูไกลๆลูก เนี่ยก็เนี่ยช่วยบำรุงสายตามากๆมากๆแล้วปุ้ยเป็นต้อปุ้ยเป็นต้อลมนะเป็นต้อลมนะคะทุกคนเป็นต้อลมแล้วจะมีก้อนตรง ตรง ตาขาวใกล้ๆตาดำนะคะตอนนี้มันยุบแล้วข้างนี้ยุบแล้วนะข้างนี้ยุบจนเกือบแบนและปูดมันนิดเดียว ส่วนข้างนี้ยังปูดอยู่แต่ว่ายุบลงนะคะเพราะว่าเราได้ตัวนี้ช่วย เราได้ตัวนี้ช่วย เราได้ตัวนี้ช่วยตาใสมากตาใสแล้วนะคะปุ้ยเคยไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีโอกาสหายนะคะนอกจากกินยาไม่ให้มันโตขึ้นเท่านั้นนะแล้วถ้าโตขึ้นเข้าตาดำปุ๊บตาบอดทันทีแล้วคิดดูปุ้ยเป็นสองข้างอ่ะปุ้ยก็เลยไม่กินมีคำแนะนำคือห้ามโดนลมห้ามโดนลมก็ไม่ได้เพราะเราต้องใช้มอไซค์ไปขับเอาไปซื้อของอะไรเงี้ยนะคะห้ามโดนลมก็ไม่ได้เพราะว่า ห้ามโดนลมโดนฝุ่นอ่ะแล้วตาเราอ่ะมันก็ต้องใช้งานใช่ไหมคะแล้วมันก็ต้องโดนลมโดนฝุ่นบ้างแล้วคุณหมอห้ามอย่างเงี้ยมันไม่มีทางรักษาหายแต่ปุ้ยมาหายด้วยโบต้าพีนะคะทุกคน อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็หายนะคะแต่ถ้ากินคู่กันจะหายเร็วมากขึ้นนะคะคุณแม่พี่แกบอ่ะคุณแม่พี่แกบไม่ได้ทานนะทานแค่ตัวนี้นะคะ อ่าคุณแม่พี่แกบอ่ะต้องคอย ต้องคอยหยอดตาตลอดแต่ตอนนี้ไม่ต้องหยอดแล้วนะคะเพราะว่า อ่าได้โปรตีนโบต้าพีไปช่วยบำรุงร่างกายภายในดีมากๆดีมากๆทุกคนนะคะสนับสนุนนะคะให้ทุกคนนะซื้อให้พ่อให้แม่ทานนะคะให้ผู้สูงอายุทานนะเพราะว่าเขาจะบำรุงร่างกายคือคนแก่ คนแก่เขาจะเป็นโรคกรดไหลย้อนจะเป็นโรคปวดข้อปวดกระดูกท้องอืดไม่ถ่าย <coughs> เนี่ยสมควรกินมากๆเพราะแม่ปุ้ยเป็นนะคะแม่ปุ้ยเป็นแบบไม่ค่อยถ่ายเป็นริดสีดวงทวารหนักนะเป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงปุ้ยก็เลยให้ทานโวต้าพีไปนะตอนนี้ค่าเลือดแม่ค่าเลือดอะไรนะค่าเลือดที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงอะตอนนี้ลดลงแล้วเรื่องเบาหวานก็ลดลงความดันลดลงน้ำหนักลดลงนะคะปวดเข่าไม่ปวดแล้วนะกรดไหลย้อนแม่ปุ้ยก็เป็นนะคะตอนนี้แม่ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่าได้โบต้าพีของเราไปช่วยนะคะนั้นเดี๋ยวปุ้ยจบไลฟ์เพียงการเท่านี้ก่อนนะคะหิวข้าว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย